ก็ต้องท่องไว้ในใจนะครับว่าต่อให้มีตลาดซื้อขายอีกกี่รอบอีกกี่หนจะแข่งขันแบบไหนก็ตามอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐครับหลังจากนี้ผมจะนำเสนอเรื่องของข่าวคราวความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะเรื่องซุปซิป gossip เป็นเรื่องของตลาดซื้อขายไทยลีกตลาดรอบ2เนี่ยจะเริ่มเปิดวันที่28ธันวาคมปีนี้ไปจบ10มกราคมในปีหน้าไอ้ช่วงเวลาณตรงนี้เนี่ยผมมองว่าทุกสัปดาห์เนาะเราเจอกัน1คลิปก็จะเป็นเรื่องราวของหลายๆทีมข่าวเนี่ยอาจจะเป็นดีลที่อาจจะเพิ่งเริ่มสนใจอาจจะเป็นดีลที่เล็งเอาไว้แต่ยังไม่ได้ติดต่อผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่ผมพูดเน้นย้ำนะครับว่ามันมีความจริงซ่อนอยู่เสมอและสุดท้ายมันจะไปจบอย่างไรเนี่ยเราก็จะมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตลาดในรอบพิเศษผมได้ทำคลิปช่วงนี้มันยังไม่ได้เข้มข้นมากนักก็ขอเป็นสัปดาห์ละครั้งแล้วกันนะครับใครที่ชอบหรือว่าติดตามข่าวสารของทีมตัวเองจะมีการเสริมทัพใครปล่อยใครไปบ้างก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ในคลิปนี้และที่สำคัญสมาชิกใหม่อย่าลืมกด Subscribe ครับให้กำลังใจกันหน่อยนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยถ้ามีคลิปแบบนี้อีกคุณจะได้ไม่พลาดที่จะชมก่อนคนอื่นคราวนี้เรากลับมาดูกันนะครับเรื่องความเคลื่อนไหวเนี่ยผมก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนเพราะหลายคนเริ่มจะงงและก็สอบถามมาก็เลยเล่าให้ฟังแบบละเอียดและเข้าใจกันง่ายๆเกี่ยวกับตลาดในรอบพิเศษเนี่ยการเสริมนักเตะเสริมได้กี่คนลักษณะการเสริมเป็นอย่างไรและที่สำคัญจุดประสงค์สำคัญของการมีตลาดในรอบที่2เนี่ยนะครับที่มีการให้เสริมผู้เล่นได้มากขนาดนี้สืบเนื่องมาจากเหตุผลอะไรและความเข้าใจต่างๆที่อาจจะมีความผิดพลาดหรือความเข้าใจต่างๆที่ไม่ตรงกันของทั้งสโมสรหรือแม้แต่สมาคมกีฬาฟุตบอลที่อาจจะยังไม่ได้ออกพูดเรื่องนี้อย่างเป็นทางการผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นปัญหาอะไรเลยครับมันคือเรื่องของการตีความที่ทุกคนมีความเข้าใจที่แตกต่างกันไม่ได้มีใครหัวเสหัวหมอในการที่จะดึงเรื่องของการเจรจานักเตะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเรื่องนี้กันก่อนเพื่อทำความเข้าใจก่อนที่จะไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมต่างๆซึ่งตอนนี้เริ่มมีการขยับกันมาพอสมควรแล้วและผมจะบอกเลยนะครับว่ามีหลายดีลใหญ่ที่จะเกิดขึ้นอีกในตลาดรอบ2ครับเรื่องแรกเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าในช่วงโควิด -19 ระบาดเดือนเมษายนเนี่ยฟีฟ่าเขาได้ออกแถลงการเน้นย้ำนะครับว่าเป็นแถลงการที่ฟีฟ่าแนะนำครับแนะนำว่าหลายสโมสรควรจะขยายสัญญานักเตะออกไปจนจบฤดูกาลเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับความยินยอมของทั้งสองฝ่ายด้วยก็คือสโมสรและนักเตะคือก่อนหน้านี้เนี่ยสัญญาของนักเตะจะหมดลงในช่วงหมดฤดูกาลหรือจบฤดูกาลมันก็จะมีวันสิ้นสุดตรงกับวันจบฤดูกาลซึ่งส่วนใหญ่สัญญาในต่างประเทศสัญญาแบบมืออาชีพเนี่ยเขาจะเซ็นกันจบปีต่อปีหรือจบในช่วง วันสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนั้นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปจบที่บอลถ้วยแต่บางสโมสรเขาจะไม่เซ็นถึงจุดนั้นเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้เข้าชิงบอลถ้วยอยู่แล้วเขาก็จะเซ็นแค่จบบอลลีกอันนี้คือมุมมองนะครับมุมมองของสโมสรซึ่งในบางเคสเราก็เห็นว่าบางทีมเนี่ยผ่านเข้าไปชิงในบอลถ้วยไม่มีนักเตะต่างชาติบางคนเพราะว่าหมดสัญญาไปแล้วไม่ได้ต่อไว้แล้วจะขยายสัญญากันก็ตกลงกันไม่ได้เพราะว่านักเตะคนนั้นเนี่ยดันมีการเจรจากับทีมใหม่แล้วก็ต้องย้ายไปอยู่ทีมใหม่แล้วซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้คราวนี้การหยุดการแข่งขันในช่วงนั้นมันก็เกิดขึ้นในหลายประเทศคือส่วนใหญ่หยุดการแข่งขันหมดแหละครับมีแค่บางลีกที่ยังเตะต่อแต่มันนับลีกได้เลยว่าลีกไหนมีการแข่งขันต่อกันบ้างก็เลยมีการเสนอให้มีการขยายสัญญาจนกว่าฤดูกาลจะสิ้นสุดลงจริงซึ่งก็ต้องให้สอดคล้องกับสัญญาแบบเดิมด้วยนะครับว่าตกลงกันเซ็นไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วควรจะรักษาความซื่อสัตย์ต่อกันและกันด้วยอันนี้คือสิ่งที่ฟีฟ่าบอกไว้นะครับว่านักเตะก็ต้องมีความซื่อสัตย์สโมสรเองก็ต้องมีความซื่อสัตย์และยุติธรรมในตัวเองดังนั้นฟีฟ่าก็จะบอกไว้เลยครับลงท้ายในข่าวด้วยว่าจะพยายามดูแลให้อย่างทั่วถึงเพื่อให้การแข่งขันเกิดขึ้นอย่างราบรื่นและที่สำคัญจะต้องเกิดความเป็นธรรมกับนักเตะและสโมสรด้วยและก็มีการเสริมด้วยว่าหากว่ามันมีกรณีตกลงกันไม่ได้เรื่องของสัญญาฟีฟ่าก็พร้อมจะรับฟังในแต่ละกรณีก็ส่งเรื่องเข้ามาได้เลยคราวนี้กลับมาที่ประเทศไทยครับโฟกัสมาที่บ้านเราเนี่ยโปรแกรมการแข่งขันสรุปแล้วเนี่ยจะไม่เตะให้จบปีเราจะเตะจบข้ามปีก็คือเตะในเดือนกันยายนไปจบเดือนเมษายนปีหน้าฉะนั้นวิธีการแล้วก็การแก้ไขสัญญาของประเทศไทยมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเราเซ็นสัญญากันแบบปีต่อปีนั่นคือส่วนใหญ่บางสโมสรเนี่ยเซ็นเป็นฤดูกาลด้วยคือจบฤดูกาลวันไหนก็จบวันนั้นแหละครับหรือมีการระบุเอาไว้คือสมมุติจบฤดูกาลวันที่15ตุลาก็ไปจบเอาสิ้นเดือนนั่นคือวิธีการคิดสัญญาหรือเซ็นสัญญาของสโมสรส่วนใหญ่ในประเทศไทยนี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายสโมสรมีการเคยให้ข่าวด้วยนะครับว่ามีการขยายสัญญานักเตะโดยพูดคุยกับตัวนักเตะไปแล้วแบบอัตโนมัติคือต่อไปเลยจนจบฤดูกาลแต่นักเตะต่างชาติผมเน้นย้ำเสมอนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยถ้านักเตะเขาไม่ยินยอมมันก็ไปต่อไม่ได้เคสที่เห็นได้ชัดหลายต่อหลายเคสที่เรื่องมันเริ่มจะมีความกระจ่างชัดออกมาเอาอย่างบิลโรซิมาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งแป๊บเดียวทางเชียงรายพอทราบว่ามีสโมสรยื่นสัญญาให้กับบิลโรซิมาเชียงรายก็เจรจาแล้วก็จบดีลกันได้โดยเร็วนี่คือ1เคสนะครับที่ชัดเจนว่าบิลโรซิมานั้นก็ไม่ได้ขยายสัญญาออกไปแบบอัตโนมัติแล้วก็จะหมดสัญญากันในช่วง30พฤศจิกายนซึ่ง30พฤศจิกายนก็เป็นช่วงปิดการแข่งขันของฟุตบอลลีกไปแล้วถ้าเป็นโปรแกรมเดิมก่อนหน้านี้นะครับที่ไม่มีโควิด -19 มาแทรกพอมีโปรแกรมใหม่เราเตะจบกันเมษายนปีหน้าแต่นักเตะต่างชาติเขาไม่ได้เปลี่ยนสัญญาตามเขาเน้นสัญญาจบแบบเดิมคราวนี้อีกหนึ่งเคสเฮเบตี้เฟอร์นันเดสก็จบพฤศจิกายนเหมือนกันครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปต่อทีมไหน ก็ลือกันไปหลายสโมสรทั้งบุรีรัมย์ทั้งแบงคอกว่าสนใจอยากจะได้ตัวเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสหลายเคสที่ทยอยหมดสัญญากันไปทั้งที่ยังไม่จบซีซั่นอย่างในรายของกองหน้าสุโขทัยเก่าเอวันโดปาลิสตานี่ก็หมดสัญญาไปนะครับไม่มีการขยายสัญญาทั้งที่จริงๆเนี่ยโปรแกรมลีกยังเหลืออีกด้วยนะครับเกือบร่วม2เดือนปาลิสตาก็กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดไปแล้วเพราะเขาไม่ยอมขยายสัญญาหรือแม้แต่นักเตะของสุพรรณบุรีอย่างริวทาโร่ก็หมดสัญญากับสุพรรณบุรีเหมือนกันไม่ได้ขยายต่อกันให้จบฤดูกาลในปีหน้าฉะนั้นถ้าเกิดคู่สัญญาทั้งสโมสรและก็นักเตะตกลงร่วมกันไม่ได้มันก็ไปต่อไม่ได้แน่นอนครับมันไม่มีระบบอัตโนมัตินะครับซึ่งผมอดสงสัยไม่ได้จริงๆว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดการตีความที่ไม่เหมือนกันได้อย่างไรอย่างในเคสของราชบุรีจะไปโทษสโมสรอย่างเดียวก็ไม่ได้โทษนักเตะอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องให้ฟีฟ่าช่วยในการชี้แจงและที่สำคัญนะครับก็เน้นย้ำว่ากฎเฉพาะกาลหรือว่าระเบียบที่ออกมาเนี่ยมันมีความชัดเจนส่วนหนึ่งว่าเป็นแค่ข้อแนะนำนะครับสุดท้ายเนี่ยคู่สัญญาที่เซ็นกับนักเตะและก็สโมสรเองจะรับรู้ร่วมกันครับดังนั้นเคสของราชบุรีทั้งยานิกโบลี่สตีเฟนรองจิลหรือแม้แต่ลอสเซมี่คาราบูเอที่จะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนนี้ก็ต้องชัดเจนนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยทางสมาคมจะเข้าไปช่วยอธิบายอย่างไรหรือแม้แต่สโมสรกับนักเตะเองเนี่ยเขาจะตกลงร่วมกันได้อย่างไรซึ่งผมเชื่อว่าในมุมมองที่เขามองว่ามันสามารถต่อไปได้แบบอัตโนมัติอันนี้ก็เป็นมุมมองที่มันเกิดจากการตีความฉะนั้นต้องให้ความชัดเจนว่าฟีฟ่าบอกว่าให้คำแนะนำใช่ไหมถ้าบอกว่าให้คำแนะนำการต่อแบบอัตโนมัติก็จะไม่มีดังนั้นก็ต้องเจรจาต่อสัญญากับนักเตะพวกนี้ให้จบก่อนที่สัญญาของเขาจะหมดไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเจรจากับทีมอื่นแล้วก็ย้ายทีมได้เอาเป็นว่าเรื่องนี้น่าสนใจและก็เป็นที่มาว่าทำไมตลาดในรอบ2เนี่ยถึงให้เสริมนักเตะได้รวมกันถึง10คนผมก็จะเล่าให้ฟังว่ามันมีบทสรุปออกมาอย่างไรตีความเป็นภาษาง่ายๆให้เราเข้าใจเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟังเป็นข้อๆดีกว่านะครับข้อแรกการลงทะเบียนนักเตะใหม่ในตลาดรอบ2เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทีมละไม่เกิน10คน10คนแบ่งยังไงถ้า10คนคุณต้องการเซ็นต่างชาติใหม่ด้วยเนี่ยคุณเซ็นต่างชาติใหม่ได้5คน5คนคือใครบ้าง5คนคือ3ตัวต่างชาตินอกทวีปเอเชีย1ตัวต่างชาติในทวีปเอเชียและก็1คนในโควต้าอาเซียนครบแล้ว5คนนะครับอันนี้ในกรณีที่คุณเปลี่ยนใหม่หมดเลยซึ่งโควต้าอาเซียนเนี่ยเราเซ็นกี่คนก็ได้แต่ลงทะเบียนลงเล่นพร้อมกันได้3คนฉะนั้นส่วนใหญ่โควต้าอาเซียนไม่ค่อยเต็มนะครับเว้นบางทีมที่ใช้โควต้าอาเซียนเต็ม3คนตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้เขาก็จะเปลี่ยนได้เพียงแค่คนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าบางสโมสรบอกว่าโอ้ยเปลี่ยนได้5คนตัวต่างชาติแต่ผมไม่มีเงินซื้องั้นผมขอเปลี่ยนนักเตะไทยได้ไหมก็เปลี่ยนได้เลยครับทีเดียวเต็มที่เนี่ย10คนรวดซึ่งส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าเปลี่ยนไม่ถึงแน่นอนกับช่วงปลายฤดูกาลที่ทุกคนนั้นเงินเนี่ยล่อยหรอเต็มทีสำหรับทีมเล็กๆส่วนทีมใหญ่มีเงินก็ช็อปกันไปส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการขึ้นทะเบียนนักฟุตบอลครับในการย้ายสังกัดเนี่ยจะได้ไม่เกิน3สโมสรตลอดทั้งฤดูกาลครับอันนี้เป็นกรณีพิเศษที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีการอนุมัติมาคือก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดเรามีทั้งหมด3รอบก็คือรอบแรกรอบพิเศษในช่วงโควิดและก็รอบที่2ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้แต่ละรอบเนี่ยก่อนหน้านี้เขาอนุมัติให้ย้ายเพียงแค่ 2 ครั้งใน 3 รอบตลาดแต่ล่าสุดเขาอนุญาตเลยให้ย้ายได้เลย3รอบตลาดก็ย้าย3สโมสรไปเลยแต่ห้ามเกินจากนี้แล้วคราวนี้อีกหนึ่งกรณีสำหรับนักเตะบางคนที่ย้ายไปก่อนหน้านี้แล้วครับสำหรับพวกตัวต่างชาติทั้งหลายเนี่ยที่ย้ายเข้ามาเล่นในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะดูนะครับว่าบางกรณีที่อาจจะย้ายเกินมากกว่านี้เนี่ยเขาจะพิจารณาดูว่านักเตะคนนั้นย้ายมาจากลีกต่างประเทศที่มีการแข่งขันมีโปรแกรมที่ไม่ได้ตรงกับประเทศไทยไม่ได้ตรงกับประเทศไทยก็คือโปรแกรมที่เล่นแข่งขันจบภายในปีเดียวเพราะบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนโปรแกรมไปอยู่เหมือนฝั่งยุโรปแล้วก็คือเตะข้ามปีฉะนั้นเนี่ยนักเตะผู้นี้จะได้รับรองเป็นกรณีพิเศษไปซึ่งคงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับเพราะเราก็คงจะซื้อนักเตะภายในประเทศเป็นส่วนใหญ่หรือถ้าเกิดจะ import เข้ามาก็คงจะซื้อนักเตะที่ไม่ได้ย้ายทีมบ่อยขนาดนั้นฉะนั้นก็เล่าสู่กันฟังเรื่องนี้นะครับจำได้ก็จำจำไม่ได้ก็ผ่านไปแต่ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อในโอกาสหน้าละกันคราวนี้มาดูกันที่เหตุผลที่แท้จริงครับว่าทำไมต้องมีการให้สิทธิ์เปลี่ยนผู้เล่นใหม่ถึง10คนรวมกันทั้งไทยและก็ต่างชาติเพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดมันทำให้การแข่งขันไม่ปกติฟุตบอลก็เตะไม่ได้และการเดินทางเข้าประเทศไทยของตัวต่างชาติก็ทำได้ยากขึ้นแนวโน้มนะครับหลายสโมสรก็จะโดนหลายเคสเลยคือนักเตะบางคนเดินทางกลับมาไม่ทันแล้วก็ต้องยกเลิกสัญญากันไปหรือนักเตะบางคนเลือกที่จะเล่นแง่ครับคือเรียกค่าเหนื่อยที่สูงบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ผมกลับมาทันคุณก็ต้องจ่ายเงินมาด้วยอันนี้ก็เป็นเคสที่หัวหมอสำหรับบางสโมสรเขาก็เลยกันตัดปัญหาเรื่องนี้เรื่องของสัญญานักเตะที่อาจจะเจรจากันยากเพราะว่าเขารู้ว่าสโมสรเนี่ยเปลี่ยนนักเตะค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปเอาตัว import เข้ามาได้ไหมกับสถานการณ์ที่มันต้องมีการกักตัวในบ้านเราและก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงก็เลยคิดว่าอาจจะเกิดปัญหาในการเจรจาสัญญาได้ก็เลยมีการตกลงกันไว้แล้วเขาบอกว่าผ่านมติในที่ประชุมจากสโมสรแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ามติประชุมเนี่ยคือช่วงไหนเพราะว่าถ้าเกิดประชุมจริงๆจังๆเนี่ยก็ย้อนไปนู่นเลยครับคือ14 เมษายนหลังจากนั้นก็เป็นการประชุมเพื่อชี้แจงแล้วนะครับไม่ได้มีการสรุปกันเลยว่าการแข่งขันจะออกมาในรูปแบบไหนบ้าง14 เมษายนคือครั้งเดียวแล้วก็ประชุมจบกันมาจนถึงณวันนี้ครับและแน่นอนพอมีปัญหาตามมานี่แหละครับคือสิ่งที่เราบอกเสมอว่ามันก็ต้องแก้กันอย่างเดียวแล้วเพราะก่อนหน้านี้คุณผูกไว้แล้วคุณไม่ได้ค่อยๆคลายปมมันคุณผูกทิ้งไว้แล้วคุณก็มาไล่แก้ทีเดียวในช่วงท้ายนี่คือสิ่งสำคัญนะครับว่าหลายสโมสรก็ต้องเจอปัญหาโดยเฉพาะนักเตะที่ไม่ได้มีการขยายสัญญาไปเพิ่มให้จบในฤดูกาลหน้าซึ่งส่วนใหญ่ตัวต่างชาติจะมีปัญหานี้ครับเขาไม่ยอมเซ็นสัญญาเพิ่มมันก็มีเหตุผลของกันและกันนะครับเพราะว่าเขาก็อยากขยายทีมและเชื่อว่าน่าจะมีหลายสโมสรติดต่อส่วนสโมสรเองก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกันถ้าเกิดว่าจะต่อสัญญาก็ต้องคุยก่อนหน้านี้เพราะมาต่อในช่วงใกล้จะหมดการเจรจามันยากแล้วครับมันควบคุมไม่ได้แล้วเพราะว่านักเตะก็ถือไพ่เหนือกว่าเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขามีทางเลือกที่มากกว่าเขาสามารถที่จะรอเวลาได้ว่าเขาจะเลือกไปทีมไหนที่ให้เงินเขา มากที่สุด ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิทธิ์แหละทีมไหนรวยไม่มีปัญหาเรื่องเงินก็ลุยไปเสริมได้ผมว่าปัญหานี้ไม่เกิดส่วนทีมที่ไม่มีเงินก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วกันครับเอาตัวรอดไปให้ได้ก่อนและไปลุ้นครับไปลุ้นรอเงินสนับสนุนจากสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ก่อนหน้านี้จ่ายงวดแรกมาแล้วทุกทีมได้นะครับในไทยลีก1เนี่ยทีมละ5ล้านแล้วก็จะเหลืออีก15ล้านตามข้อตกลงคือต้องได้ต่อ1ฤดูกาลทีมละ20ล้านเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าถ่ายทอดผ่านฟรีทีวีเนี่ยเราจะมีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์เท่าไหร่มาแบ่งถึงสโมสรซึ่งผมก็เชื่อว่าท่องไว้เลยครับท่องไว้ในใจนะครับว่ายังไงต้องได้เงินส่วนนี้มาแล้วเอามาบริหารจัดการทีมค่อยไปซื้อกันใหม่ในฤดูกาลหน้าทีมที่ไม่มีเงินนะครับในรอบนี้ก็ต้องท่องไว้ในใจนะครับว่าต่อให้มีตลาดซื้อขายอีกกี่รอบอีกกี่หนจะแข่งขันแบบไหนก็ตามอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพวกคุณต้องท่องคำนี้ไว้ครับสำหรับทีมที่ไม่มีเงินและไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงทีมต้องพยายามรักษานักเตะของตัวเองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆหลายสโมสรทำแบบนั้นนะครับในช่วงโควิดเนี่ยเขาเจรจากับนักเตะไว้รอแล้วแล้วเขาต่อสัญญาไปจนจบเดือนเมษายนปีหน้าไปเลยส่วนใหญ่จะจบ30เมษาฟุตบอลเราจบวันที่3เมษายนก็ให้ไปจบสิ้นเดือนเมษาซะมันจะได้ไม่น่าเกลียดมากนะครับก็เซ็นให้จบกันไปตอนสิ้นเดือนส่วนบางทีมที่ไม่ได้ต่อก็นี่แหละครับไอ้ช่วงรอยต่อตลาดรอบ2เนี่ยคุณก็ต้องเจรจาแล้วครับหานักเตะใหม่เข้ามาคือถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็ต้องย้ายสลับขั้วไปสลับขั้วกันมาแต่ไอ้ตัวที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณต้องถามตัวเองว่ามันคือตัวที่ดีไหมถ้าเป็นตัวที่ดีเนี่ยทำไมคุณไม่เจรจาคุยกับเขาแต่เนิ่นๆแล้วพอคุณจะเสียแบบนี้เนี่ยนะครับโอกาสมันยากแล้วคุณจะมาคุยกับเขาตอนช่วงท้ายๆซึ่งมีเวลาคุยในกรอบเนี่ยก่อน6เดือนที่จะเป็นกฎบอสแมนเนี่ยคุณต้องคุยก่อนนั้นแหละพอคุณมาคุยในช่วงกรอบ6เดือนก่อนที่สัญญาจะหมดคราวนี้นักเตะเขามีทางเลือกแล้วครับเพราะเขาสามารถคุยกับใครก็ได้ตามกฎบอสแมนสโมสรต่างๆที่สนใจเขาติดต่อเขาโดยตรงได้พอมีเงื่อนไขเข้ามาเขาเห็นตัวเลขแล้วครับว่าเขาสามารถที่ได้ค่าเหนื่อยมากกว่าที่อยู่กับสโมสรเดิมเนื่องจากอย่างที่เราทราบกันว่าบางคนโชว์ฟอร์มดีอยู่แล้วและที่สำคัญตลาดมันเปิดแบบนี้หลายสโมสรก็หมดสัญญากับนักเตะต่างชาติในประเภทเดียวกันครับคือไม่ได้ต่อสัญญาไปแบบอัตโนมัติหรือไม่ได้ต่อสัญญากันไปในแบบที่ควรจะเป็นคือเจรจากันเพื่อให้จบการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญที่มันเป็นปัญหาเรียนผูกเองก็ต้องเรียนแก้กันเองและผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปเอาเป็นว่าเรื่องนี้จบไปแล้วนะครับมาดูความเคลื่อนไหวที่เช็คข่าวมาฝากกันดีกว่าสำหรับหลายสโมสรครับเรามีข่าวมาเป็นกอสซิปแต่เน้นย้ำว่าทุกสิ่งที่ผมพูดมีความจริงซ่อนอยู่เสมอฉะนั้นใครอยากรู้ข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายรอบ2รอบนี้ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปถ้าชอบนะครับจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe หรือกดตั้งแต่ตอนนี้เลยพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและเราจะมีข่าวนี้มาฝากกันเรื่อยๆเริ่มต้นที่ทีมแรกทีมนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่านักเตะคนนี้เนื้อหอมเหลือเกินนั่นก็คือน้องมิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับตอนนี้หลายทีมในไทยลีกเนี่ยจ้องเขาตาเป็นมันเลยครับหลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับโปลิสเทโรโดยปีกในวัย 26 ปีดีกรีทีมชาติไทยปัจจุบันนั้นถูกเรียกตัวติดทีมชาติและเป็นหนึ่งในแข้งหน้าใหม่ของอากิระนิชิโนะซึ่งต้นสังกัดแท้จริงของมิกกี้เนี่ยคือเชียงรายยูไนเต็ดครับปล่อยมาให้กับโปลิสเทโรยืมตัวตั้งแต่ช่วงกลางปี 2018 และก็จะหมดสัญญายืมตัวในช่วงสิ้นปี 2020 คือปีนี้ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครอยากได้ก็ต้องติดต่อทางเชียงรายโดยตรงครับต้องซื้อเขาครับซึ่งก็ต้องแข่งกับเทโรด้วยแต่เทโรเนี่ยจะยื่นสัญญาเพื่อขยายเวลาในการยืมตัวจากเชียงรายต่อฉะนั้นโอกาสของทางมิกกี้ปฐมพลถ้าเกิดมีใครยื่นซื้อโดยให้ค่าตัวสมน้ำสมเนื้อผมเชื่อว่าเชียงรายก็อยากจะขายได้ยินข่าวเหมือนกันครับว่ามีราชบุรีมี บีจี ปทุมและก็แบงคอกยูไนเต็ดด้อมด้อมมองมองอยู่เหมือนกันและก็เชื่อว่าสนุกแน่นอนจับตาดีลนี้ให้ดีนะครับสำหรับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ส่วนโปลิศเทโรของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคผลงานช่วงหลังอาจจะไม่สู้ดีนักแต่รูปเกมถือว่าใช้ได้หลังจากไม่ชนะใครมา7เกมติดต่อกันล่าสุดแข่งขัน FA ครับเอาชนะทางราชประชาเอาเรียกความมั่นใจได้ส่วนหนึ่งนะครับหยุดสถิติไว้ได้แต่กลับมาเล่นในลีกพวกเขาก็ต้องตามหาชัยชนะกันต่อเพราะตั้งแต่เอาชนะการท่าเรือจากกรณีที่สนามของท่าเรือเนี่ยไฟดับพวกเขาก็ไม่ชนะใครในลีกมาต่อเนื่องเลยนะครับจนมาชนะใน FA ครับโค้ชอ้นเนี่ยไปเปรยอยู่หลายครั้งในห้องแถลงข่าวมาเกม2เกมนะครับอารมณ์แบบว่าพร้อมรับผิดชอบผลงานซึ่งเป็นสปิริตของการทำงานโค้ชครับแต่ยืนยันตรงนี้นะครับผมก็คุยกับทีมงานของโปลิศเทโร1เขาเชื่อมือโค้ชอ้นด้วยและ2นะครับปลดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยคุณจะหากุนซือ pro license ในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่คนแล้วนะครับแต่ละคนเนี่ยมีสังกัดกันหมดแล้วและโค้ชอ้นเอง pro license รุ่นที่2โปลิศเทโรก็ออกค่าใช้จ่ายให้ไปเรียนด้วยฉะนั้นเนี่ยเขาปั้นมาเขาไม่ยอมเสียแล้วครับต่อให้โค้ชอ้นจะไม่ได้เป็นโค้ชหลังจากนี้ก็เชื่อว่าจะต้องอยู่ในทีมงานสตาฟและทีมงานเทคนิคอย่างแน่นอนนอกเหนือจากว่าจะปล่อยให้ไปทำทีมอื่นแล้วโปลิศเทโรเนี่ยสามารถได้กุนซือที่คิดว่าจะมาสร้างทีมได้ดีกว่าซึ่งผมเชื่อว่าแนวทางของโปลิศเทโรกับโค้ชอ้นมันไปด้วยกันได้กับสภาพคล่องทางการเงินของเทโรในวันนี้ที่ไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่เหมือนก่อนฉะนั้นทุกอย่างลงตัวเอาเป็นว่าแฟนๆต้องให้กำลังใจโค้ชอ้นต่อโค้ชหนุ่มคนนี้มีฝีมือยังขาดประสบการณ์อีกสักนิดผมเชื่อว่าถ้าเติมเต็มได้อยู่ในไทยลีกเล่นต่อเนื่องนะครับไม่ตกชั้นไปอีกสัก 2-3 ปีโปลิศเทโรก็จะค่อยๆ step by step จากมีลุ้นเข้ารอบลึกๆบอลถ้วยไปได้แชมป์บอลถ้วยแล้วก็มาต่อการติด top 4 top 5ในไทยลีกมีความเป็นไปได้ฉะนั้นก็ต้องมองดูครับว่าตลาดรอบ 2 ของทางโค้ชอ้นหลังชวดได้ตัวรังสรรค์วิรุณศรีกองกลางของตราด FC ที่เลือกย้ายไปอยู่กับชลบุรี FC โค้ชอ้นนั้นจะเล็งไปที่ตำแหน่งไหนแต่ผมเชื่อว่ากองกลางโค้ชอ้นต้องเสริมและจะเป็นแข้งไทยหรืออาเซียนก็ต้องรอชมกันในรายของเควินอินเกรโซก็อยู่ใน list ที่อยากได้แน่นอนกองกลางโควต้าอาเซียนแต่ราคาค่าจ้างแพงมโหฬารเหลือเกินซึ่งความเคลื่อนไหวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มหาอำนาจลูกหนังของไทยลีกซึ่งปัจจุบันอันดับไม่ค่อยดีครับอยู่อันดับ 12 ของตารางในไทยลีกก็มีรายงานว่าอินเกรโซกองกลางลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมนีเตรียมจะโบกมือลาทีมหลังจากเจ้าตัวนั้นเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีมโดยเหตุผลหลักก็มาจากการที่ไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามลงเล่นมากเท่าที่ควรและก็ได้ลงเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองนั้นไม่ถนัดอินเกรโซเนี่ยมีสัญญาเหลือกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้โดยทีมไหนสนใจก็เจรจาโดยตรงผ่านเอเย่นได้เลยถามว่าบุรีรัมย์ไม่มีอินเกรโซจะส่งผลเยอะไหมมุมมองผมมองว่าบุรีรัมย์ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากและก็เชื่อว่านักเตะอย่างปิยพลผานิชกุลที่มีข่าวว่าเป็นนักเตะใหม่จะมาทดแทนแล้วก็เล่นได้อย่างสบายๆอีกหนึ่งคนที่มีข่าวมาครับผมเช็คจากแหล่งข่าวคนใกล้ชิดของอ่องทูนี่แหละครับก็ยืนยันได้ว่าอ่องทู มีโอกาสมาเล่นกับบุรีรัมย์จบดีลใกล้จะ 100% แล้วนะครับชัดเจนได้ว่าในโควต้าอาเซียนที่เปลี่ยนได้1คนเนี่ยตามโควต้าต่างชาติ5คนคือเปลี่ยนต่างชาติปกติที่นอกทวีปเอเชีย3คนต่างชาติโควต้าเอเชีย1คนแล้วก็โควต้าอาเซียน1คนบุรีรัมย์มีโควต้าอาเซียนไม่ครบก็จริงครับแต่ว่าการถอดอินเกรโซไปก็มีผลชัดเจนว่าน่าจะต้องเติมโควต้าอาเซียนเข้ามาแน่ๆแล้วอ่องทูเป็นหนึ่งในนั้นมีข่าวมาก่อนนี้นานมากแต่ผม confirm ให้ว่าเป็นเรื่องจริงแล้วที่พม่าหรือว่าเมียนมาตอนนี้เนี่ยการแข่งขันในลีกก็จบไปเรียบร้อยอ่องทูเองก็กำลังหาโอกาสในการกลับมาเล่นฟุตบอลในต่างแดนอีกครั้งซึ่งประเทศไทยคือโจทย์ของเขาอยู่แล้วการกลับมาครั้งที่2ในประเทศไทยหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสอยู่กับทางโปลิสเทโรและก็เล่นได้ดีจนเมืองทองเนี่ยดึงตัวไปก่อนที่จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรวันนี้โอกาสกลับมาในภาคนี้กับบุรีรัมย์ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับผมมองว่าการถอดอินเกรโซแล้วดึงอ่องทูมาคือโจทย์สำคัญของบุรีรัมย์วันนี้บุรีรัมย์นั้นมีปัญหาในจังหวะการจบสกอร์และมิติในเกมรุกที่ต้องหลากหลายมากกว่านี้การมาของอ่องทูน่าจะสร้างประโยชน์ได้โดยเฉพาะบอลเลี้ยงกินตัวที่ถ้าเกิดว่ามีหลายคนมิติของเกมก็จะเพิ่มมากขึ้นกองหลังแนวรับคู่แข่งก็จะระแวงมากขึ้นเพราะทุกๆคนสามารถไปกับบอลได้ดีหมดและก็เรียกฟาวล์กินฟาวล์ได้ในหลายพื้นที่คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าการเล่นลูก set play ที่เป็นจุดเด่นของบุรีรัมย์อีกหนึ่งจุดจะสามารถดึงศักยภาพออกมาเพื่อเพิ่มมิติในเกมรุกและเพิ่มความอันตรายได้หรือไม่ส่วนปัจจัยในครั้งที่แล้วที่อ่องทูนั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จกับการเล่นที่เมืองทองมากเท่าไหร่นะส่วนหนึ่งมาจากคนนี้ครับผมขึ้นภาพให้ดูเขาคืออ่องทูชื่อเหมือนกันเลยครับแต่คนไทยจะเรียกเขาอีกชื่อหนึ่งว่าชื่ออุซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเดินทางมาทำงานในประเทศไทยที่กรุงเทพมหานครครับก่อนจะได้ทำงานเป็นคนดูแลสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าของเอกชนแห่งหนึ่งในซอยสุคนสวัสดิ์27เขาก็เริ่มหัดฟังภาษาไทยพูดไทยได้ตามภาษาคนพม่านะที่มาทำงานในบ้านเราเราก็เห็นกันอยู่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีและแน่นอนด้วยความที่เป็นคนขยันและก็ชอบฟุตบอลพอสนุกกับงานนี้เนี่ยเขาก็ทำงานนี้มาได้มาสัก 5-6 ปีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับจนกระทั่งชีวิตเปลี่ยนอุนี่แหละครับในยูนิฟอร์มของเทโรวันหนึ่งครับชีวิตของคนมันจะได้ทำฟุตบอลโปลิสเทโรครับหรือว่า BC เทโรในยุคนั้นเนี่ยมาเช่าสนามนี้ต่อครับก็ใช้ในการฝึกซ้อมมาจนถึงปัจจุบันและก็ใช้เป็นสนามซ้อมของสโมสรเทโรนั้นก็ให้อ่องทูหรือว่าเจ้าอุเนี่ยแหละครับดูแลสนามต่อเนื่องเลยคอยรดน้ำสนามนะครับคอยดูแลเรื่องหญ้าทุกอย่างก่อนที่สโมสรนั้นจะซ้อมปกติเนี่ยเขาก็ติดตามฟุตบอลไทยลีกอยู่แล้วนะครับก็จะไปหาดูตามที่ต่างๆการมาซ้อมวันแรกๆของเทโรก็อยู่ในยุคของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินธนบูรณ์เกษารัตน์พีรพัฒน์โนชชัยยาอดิศรพรหมรักและก็อีกหลายคนนะครับโค้ชอ้นรังสรรค์ด้วยตอนที่เป็นนักเตะอยู่ช่วงปลายๆแล้วเขาก็ตื่นเต้นครับจนวันหนึ่งโควต้าอาเซียนเกิดขึ้นในฟุตบอลไทยลีกอองทูเดินทางมาเล่นในฐานะโควต้าอาเซียนให้กับ BEC เทโรศาสนะจึงเป็นที่มาที่ทำให้อ่องทูทั้งสองคนได้พบเจอกันและก็ทำให้อ่องทูหรือว่าเจ้าอุนะครับจากคนที่มีหน้าที่ดูแลสนามฟุตบอล คอยตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้หรือแม้แต่มีโอกาสเสิร์ฟน้ำให้กับนักบอลบ้างรวมถึงเตะบอลกับนักบอลบ้างในช่วงที่เขาว่างก็ทำให้เขานั้นได้เป็นล่ามให้กับอ่องทูในฐานะคนบ้านเดียวกันและแน่นอนครับหลังจากที่อ่องทูนั้นโชว์ฟอร์มเปรี้ยงป้างให้กับ BC เทโรตอนที่เขาย้ายไปเมืองทองเจ้าอูเนี่ยไม่ได้ตามไปด้วยซึ่งผมเชื่อว่าก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การใช้ชีวิตที่ SCG Stadium ของอ่องทูนั้นมีปัญหาเขาไม่สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยกำแพงเรื่องของภาษาและก็การสื่อสารซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการค้าแข่งกับชีวิตนักฟุตบอลในต่างแดนนักเตะไทยก็เจอครับเมื่อไปค้าแข่งที่ต่างประเทศผมเชื่อว่าถ้าปรับตัวได้ก็ดีไปแต่ถ้าเกิดปรับตัวไม่ได้นักเตะบางคนมีโลกส่วนตัวสูงหรือรักที่จะอยู่แบบลำพังอยู่คนเดียวเป็นคนเงียบๆไม่ได้มีความเฮฮาหรือมีความอารมณ์ขันอยู่ในตัวก็เป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตของฟุตบอลซึ่งก็ว่ากันไม่ได้ฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้ของอ่องทูก็เชื่อว่าเขารู้ดีว่าปัญหาก่อนหน้านี้คืออะไรและถ้ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกเขาต้องแก้ปัญหาอย่างไรและบุรีรัมย์ก็ต้องเตรียมการในการรับมือเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าอ่องทูเป็นนักเตะหนึ่งคนในฟุตบอลอาเซียนที่ผมเชื่อว่ามีความสามารถเพียงพอที่จะเล่นไทยลีกได้แต่คุณต้องใช้งานเขาเป็น1ในสนามและ2คือคุณต้องให้การใช้ชีวิตของเขาที่ดีและก็สามารถที่จะอยู่แบบมีความสุขในประเทศไทยครับขณะที่แบงคอกยูไนเต็ดเก็บชัยชนะไปแล้วก็ยังไม่ตัดสินใจเรื่องนักเตะต่างชาติครับขอดูจากการฝึกซ้อมและการแข่งขันก่อนแต่แน่นอนเฮเบตี้เฟอร์นันเดสกองหน้าบราซิลที่ไม่ต่อสัญญาการท่าเรือแล้วเนี่ยคือหนึ่งใน list ที่สนใจและคุณขจรเจรวานนท์ประธานของ BU ก็ชอบลีลาแข้งดาวซันโวบราซิลรายนี้เป็นการส่วนตัวแต่สุดท้ายครับแนวทางการนำทีมของสโมสรนี้ให้เกียรติโค้ชเป็นสำคัญและโค้ชแบนจะได้สิทธิ์ในการเลือกตัวถามว่าใครจะออกจากโควต้าต่างชาติผมก็มองว่ายังไงคงเป็นเบนเนอร์มารอสอาจจะได้เล่นบอลถ้วยหรือว่ายกเลิกสัญญาไปเลยก็ยังมีเวลาส่วนการท่าเรือล่าสุดครับได้ตัวณัฐวัฒน์สวนแก้วกองหน้าทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีชุดของนิชิโนะเนี่ยนะครับที่หมดสัญญากับทางระยอง FC เดินทางไปซ้อมกับการท่าเรือแล้วณัฐวัฒน์เนี่ยนะครับผมเห็นมาตั้งแต่ทีมสำรองของ BG ปทุมและ BG เนี่ยเคยส่งไปซ้อมที่ญี่ปุ่นกับเซเรโซโอซาก้าแล้วไปเล่น T2 ให้กับอุบล UMT และก็ระยอง FC เล่นตำแหน่งออกแนวกองหน้าริมเส้นมากกว่าตัวเป้าสไตล์คล้ายๆกับปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองผมมองงั้นนะครับและผมมองว่าก็เซอร์ไพรส์พอสมควรเหมือนกันเซอร์ไพรส์ตรงที่การท่าเรือมีเกมรุกหลากหลายมากครับตัวเลือกทั้งธนาสิทธิ์ศิริพลาบดินทร์ผาลาปกรณ์เปรมพักและณัฐวุฒิสมบัติโยธาซึ่งหากไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ต้องเจอกับเซร์คิโอโซเรสเนลสันโบนิยาและตัวไทยอย่างอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าทีมชาติไทยและก็มีแข้งดาวเด่นบอลนักเรียนอย่างพัชระชัยนรงค์ด้วยแต่ไงก็ตามก็เท่ากับว่านันทวัฒน์สวนแก้วถือเป็นนักเตะคนแรกในยุคของโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์กุนซือใหญ่สิงห์เจ้าท่าที่ได้เสริมเข้ามาจากนี้ต้องซ้อมหนักครับเพื่อสู้ในการแย่งตำแหน่งให้ได้เหมือนที่เจนรบสำเภาดีและอาทิตย์บุตรจินดาเนี่ยเคยผ่านจุดนี้มาก่อนข่าวซุบซิบพวกนี้ มีเรื่องจริงซ่อนอยู่แน่นอนฉะนั้นอย่าลืมนะครับทั้งหมดนี้คุณติดตามได้เดี๋ยวผมจะสรุปแบบนี้กับหลายสโมสรให้ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้ครับ4ช่องทาง YouTube Facebook Blockdit และก็ IG อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแล้วก็ YouTube นั้นย้ำกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคลิปใหม่เมื่อไหร่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ